โครงงานเครื่องกดเจลอัตโนมัติจัดทำโดยนักเรียนกลุ่มที่ สาม ชั้น ม สามทับสอง นำเสนอโดยคุณครู Jiraphon Rakdam บทคัดย่อโครงงานเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องเครื่องกดเจลอัตโนมัติ โครงงานนี้มีจุดประสงค์วัตถุประสงค์เพื่อต้องการออกแบบการสร้างเครื่องกดเจลอัตโนมัติ เพื่อหาประสิทธิภาพของเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์โดยแบ่งงานกันภายในกลุ่มและมอบหมายงานแบ่งหาข้อมูลของอุปกรณ์ทำงานประดิษฐ์โดยดำเนินการเจาะรูกล่องและติดตั้งอุปกรณ์ในใส่สายเลเซอร์ต่างๆ เชื่อมไฟฐานได้ใช้งานได้ ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันในสังคมไทยไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องเชื้อโรคได้เลย ต้องออกไปสัมผัสเชื้อแบคทีเรียทำให้ติดเชื้อโรคได้ และมีโอกาสที่จะล้มป่วยได้ซึ่งเป็นไปได้สูง ที่จะเกิดขึ้นเพราะในชีวิตประจำวันของเราส่วนมากจะใช้มือในการดำรงชีวิต
สมมุติฐานของโครงงาน ถ้าใช้เครื่องกดเจลแอลกอฮอล์อัตโนมัติจะดีกว่าการที่เรากดเอง เพราะการกดเองทำให้เกิดเชื้อโรคขึ้นมาก วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อการออกแบบสร้างเครื่องกดเจลอัตโนมัติ เพื่อหาประสิทธิภาพของเครื่องกดเจล เพื่อหาความพึงพอใจ วัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง ปั๊มน้ำ สอง สายยาง สาม สายจัมเปอร์ สี่ ไดโอด ห้า เซ็นเซอร์ หก รีเลย์ เจ็ด รางถ่าน วิธีดำเนินงาน เจาะรูนำขวดเข้าไปในกล่อง เจาะที่ตูดขวดปั๊มน้ำมาใส่ที่ตูดขวดใช้กาวซึมที่รอยต่อ ติดตั้งรางถ่านในกล่อง ใส่เซ็นเซอร์ข้างนอกกล่อง ติดสายปั๊มน้ำและรีเลย์ไว้ข้างกล่อง เชื่อมไฟจากรางถ่านเข้ามาเลี้ยงรีเลย์และเชื่อมต่อไดโอดไปที่เซ็นเซอร์ ต่อสายจัมเปอร์เข้าเซ็นเซอร์และนำสายยางมาต่อปั๊มน้ำและติดกาว สรุปและอภิปรายได้ว่าเครื่องกดเจลอัตโนมัติสามารถใช้งานได้จริงและยังมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นด้วย ประโยชน์และคุณค่าของโครงงาน เพื่อลดการสัมผัสตัว เพื่อลดแบคทีเรียที่ติดมากับอุปกรณ์ และเพื่ออำนวยความสะดวก ข้อเสนอแนะ เจลไหลช้าควรปรับให้เจลไหลเร็วขึ้น ความจุของเจลควรเพิ่มความจุให้มากขึ้น
สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง เด็กชายวรพจน์ นิ่มนวลเลขที่ แปด สอง เด็กหญิงณัฐพัฒน์ นิมพัฒนาไพศาลเลขที่ เก้า สาม เด็กหญิงนุญภาเซ่นุ้ยเลขที่ ยี่สิบ สี่ เด็กหญิงอภิสดาขุนปราบเลขที่ ยี่สิบสอง พวกหนูขอจบการนำเสนอโครงงานแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ